โอ้ยละน้อม ว่าฟังเด้อฟังเอาถอนมาฟังก่อนประวัตินาค ลายามสิบวชเป็นพระเป็นหยังคนจังได้เอิ้น มาฟังเถิน แม่นที่มาเด้อสัตธาม โอ้ยละนาง แล้วบัดนี้มาฟังถอนฟังก่อนประวัตินาคหากพยังบ่ฮู้สิลำลองสู่ฟัง แต่ก่อนครั้งสมัยผ่านมานานครั้งสมัยพุทธกาลได้กล่าวมาจาเว้า องค์พระพุทธเจ้าสัมมาผู้โลกสาลังจักตรัสรู้แล้วออกเผยแผ่ศาสนาชนบทใหญ่หน่อยบ่มีคอยเงียงงวย ทรงสาวกประกาศช่วยเผยแผ่คำสอน โปรดนิกรเวในสัตว์ทั่วไปเหนือใต้ คนเลื่อมใสหลายขึ้นซึ่งในธรรมพระองค์ทานเห็นภายในสงสารพากันออกบวชสร้างหลายขึ้นเติมน้ำแม้แต่นาคอยู่น้ำผู้มีเดชศักดา ก็ยังแปลงกายมา บวชนำนอป่า เพราะว่าศรัทธากาในคำสอนพุทธบาทแปลงกายมารวดรวมกับซุ้มเสือหมู่คน มีศรัทธามากล้นพร้อมมาบวชเป็นพระ อยู่ร่วมกับซุ้มสงฆ์หากบ่มีผู้ใดหู ถึงเมื่อยามนอนนั้นลืมสติกับเพศเลยเป็นเหตุต่อต้านไปทูลท่านพุทธองค์ พุทธเจ้าประกาศโป้งอมนุษย์ เดรัจฉาน บ่มีบุญสมภารสิบวชคือคนใด นาคเสียใจโอยโอ สิ้นของตัวเป็นสัตว์ต่ำโอ้ย หนอ อยากเข้าร่วมทางธรรมพุทธองค์เพิ่นห้ามไว้ ก็เลยได้แต่ใฝ่ฝัน มีจิตใจตั้งมั่นอยากบวชเพราะศรัทธา โตหักเป็นสัตว์สาต่ำสกุลบุญน้อย บ่หวังคอยของผ้ากาสาคือเพิ่นแต่ศรัทธาเหลือเกินจึงขอฝากชื่อไว้ ให้คนหูทั่วกัน ไผสิมาบวชนั้นให้เอิ้นนาคนำขาน นี่ล่ะคือตำนาน ที่มาคำเว้า ไผสิเอาตนเข้าในคองเพียรพา จั่งได้เอิ้นว่านาค หากมันเป็นจั่งซี้ คือเว้าเล่ามา คนจั่งพากันเว้า ไปเอาบุญบวชนาค หากบวชคนแท้ๆ คือบ่เอิ้นว่าบวชคน จารย์สุบินได้กลัวคน ปฐมเหตุมีมา ไขตำรามาลำ กล่าวแจ้งแถลงอ้าง ตามสถานก่อสร้างเจดีย์ศาลาโบสถ์ จั่งเฮ็ดรูปนาคไว้บันไดขึ้นดังจา ย้อนว่านาคนี่ละนา ได้ฝากชื่อนามมาก่อน เพื่อเป็นอนุสรณ์ของผู้มีศรัทธาต่อมาให้เฮาฮู้ ลองคิดดูเอาถ่อน เป็นสัตว์สาอีกต่างหาก นี่ล่ะคือประวัตินาคที่พวกเฮาได้เอิ้นขนามนี้ แม่นต่อมาเด้อศรัทธา โอ้ โอ้ย ละนาม ผลงานกลอนของพระครูอัมพวันสุภกิจแต่งไว้นะครับ วันที่ 26 พฤษภาคม 2559 นะครับ